นี่ครับผม เจออีกหนึ่งช่องทางของปูดำ นี่ทำร่องไว้บางๆเลยครับทำไมสังเกตนี่มองไม่เห็นร่องเลยฮะ ถ้าเดินผิดเหลี่ยมนี่มองไม่เห็นรูด้วย นี่ของเขามันครับผม เดี๋ยวลองแย่ดู ข้างในนี่หลวมอยู่ครับหลวมมือ หาช่องทางเจาะหน่อย แย่ไม่ได้ครับแบบนี้ ติดลากตรงกลางเจาะอย่างเดียว ไม่รู้เลี้ยวไปไหนแต่เจาะก่อน เจาะนิดเดียวถึงเลย โอ้ ตรงครับตรง โบะและโบะ เราจับไปตรงตัวโดนกระดองนะ อุ้ย ทุลักทุเลทุกรู ปูดำ หลวมครับหลวม ถ้าเจาะง่ายๆแบบนี้ มีสิทธิ์ตัวสวยครับ หนูยังคว้างไว้อยู่ มันจะถึงตัวครับ ดีเลย นี่เคลียร์ให้ดู ถึงตัวจริงๆครับ อยู่ตรงนี้เอง ฟักออกได้เลยป่ะครับต้องสโลว์ก่อน ควางนี่อันตราย ครับรูอีกแล้วครับ รูกว้างแล้วยังครับรูอยู่ แดงตัวสวยแน่ครับผม โอ้ถึงกล้ามถึงกล้ามเลย หนอนติ๋งติ๋ง โอ้โห นั่นเปียครับ นั่นรู ดึงไม่ออกเลย ถึงขั้นเขย่าอะเขย่าให้ มันปล่อยเลนที่มันเกาะ อือหือ เอาเออ เอา ตัวสวยครับ โอ้โหมาแล้วมาแล้ว ได้แน่ได้แน่มาแล้ว หลุดแน่ โอ้ยอยู่ตื้นๆเลย ไม่ต้องเจาะเยอะ อย่างนี้พรานเดี่ยวชอบไม่เจาะเยอะ ม่วงครับ นี่ครับผม ประเดิมไซส์สวยๆอีกแล้ว ถือว่าโอเคมากครับผม พร้อมที่จะเดินทางต่อไป ไป